ตอนที่หกร้อยแปด กระบี่มังกรมากมายได้โลดแล่นอยู่ในอากาศให้ความรู้สึกที่น่าสะพรึงกลัวอย่างมาก เสียงกระบี่คำรามได้ถูกส่งออกมาขณะที่กระบี่มากมายได้พวยพุ่งออกไปไม่หยุดหย่อนภาพเหล่านี้มันดูน่ากลัวเป็นอย่างมากถึงขั้นทำให้สีหน้าของเจ้าเตอและหลุยซ่งพลันเปลี่ยนสีไปอย่างมากแม้แต่เซี่ยชิงเฟิงเองก็ยังต้องตกตะลึงเพราะว่าพลังทำลายที่ร้ายกาจนี้เหมือนกับว่าสามารถทำลายได้ทุกสรรพสิ่งด้วยซ้ำ วิญญาณปีศาจได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังขณะที่ขนทั่วทั้งตัวของมันได้สั่นสะท้านไปพร้อมๆกับพุ่งกระโจนเข้าใส่ทางหลินเทียนระหว่างที่ปลดปล่อยพลังทำลายล้างออกมาพร้อมๆกัน พุบพุบเสียงที่เหมือนกับเปลวเพลิงที่มอดดับได้ถูกส่งออกมาระหว่างที่พลังทำลายทั้งหมดของมันได้ถูกลบหายไป กระบี่มังกรได้พุ่งทะลวงผ่านร่างวิญญาณปีศาจออกไปและส่งผลให้ฝ่ายตรงข้ามกระเด็นออกไปไกลหลายฟุต แข็งแกร่งมากเซี่ยเสี่ยวหยูถึงกับผงะไปขณะที่จ้องมองไปทางหลินเทียนด้วยดวงตาที่เปล่งประกายออกมาเหมือนกับดวงดาวที่ระยิบระยับบนท้องฟ้าหลินเทียนในตอนนี้ยังคงแสดงสีหน้าที่ราบเรียบออกมาก่อนที่เขาจะก้าวเดินออกไปแล้วส่งกระบี่ทั้งหลายเข้าใส่มันอีกครั้งกระบี่มากมายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ก่อตัวขึ้นมาจากพลังมากมายของสภาพแวดล้อมต่างๆซึ่งแต่ละเล่มล้วนแต่แน่นไปด้วยพลังทำลายที่รุนแรงและแม้ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งก็จริงแต่เมื่อต้องเผชิญกับกระบี่เหล่านี้แล้วก็ไม่มีทางที่พวกมันจะต่อกรได้ง่ายๆและส่งผลให้กระแทกร่างของมันปลิวออกไปไกล หลังจากที่ร่างของมันกระเด็นออกไปไกลแล้วกลิ่นอายที่ร้ายกาจก็ยิ่งพวยพุ่งออกมาไม่หยุดหย่อนระหว่างที่มันส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความโกรธขนสีแดงของมันได้ตั้งตรงขึ้นก่อนที่มันจะพุ่งกระโจนเข้าใส่เสมือนกับคลื่นเข็มที่ต้องการจะฉีกร่างของหลินเทียนออกเป็นชิ้นๆ ขนของมันบินได้ด้วยงั้นหรือสีหน้าของหลุยซ่งถึงกับเปลี่ยนไปในทันที หลินเทียนยังคงไม่ได้ขยับไปไหนพร้อมทั้งยกมือขึ้นมาปรากฏเป็นตาประทับมังกรที่พุ่งออกไปยังท้องฟ้าทำให้ลำแสงสีดำมากมายพวยพุ่งออกมาและก่อตัวขึ้นเป็นม่านพลังที่ด้านหน้าเพื่อรับการโจมตีของเข็มที่กำลังพุ่งเข้ามาทั้งหมดเขาได้กำมือต่อเพื่อแปรเปลี่ยนม่านพลังนั้นให้กลายเป็นฝ่ามือยักษ์ที่อัดกระแทกเข้าใส่วิญญาณปีศาจ บุ่ม เสียงระเบิดอย่างดังถูกส่งออกมาระหว่างที่ร่างของศัตรูได้ลอยเคว้งออกไปไกลพร้อมๆกับเลือดที่พุ่งกระจายออกไปทั่วฟ้า เจ้าเตอและหลุยซงได้แต่แข็งค้างไปในทันทีเพราะว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าของหลินเทียนแล้ววิญญาณปีศาจที่อยู่ในเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋ากลับดูเปราะบางเป็นอย่างมากวิญญาณปีศาจได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังและรีบหายตัวไปอีกครั้ง หายไปแล้วหลุยซ่งได้หันมองออกไปรอบๆด้วยสายตาที่ระมัดระวังดวงตาของหลินเทียนพลันเป็นประกายออกมาพร้อมทั้งกระทืบเท้าลงไปที่พื้นจึงทำให้ลำแสงสีดำที่อยู่โดยรอบพุ่งตรงไปยังจุดที่มันดำหายไป มันบุกขึ้นมาจากใต้ดินงั้นหรือ ไม่เห็นรู้มาก่อนเลย เจ้าเตอถึงกับรีบก้าวถอยกลับไปด้วยสีหน้าที่หวาดกลัว หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมา ขณะที่ลำแสงสีดำได้ก่อตัวขึ้น กลายเป็นกระบี่มังกรอีกครั้ง กระบี่มังกรได้พุ่งผ่านอากาศออกไป เพื่อปิดกั้นทางหนีของมันเอาไว้ มันเป็นการโจมตีที่อาศัยพลังจากสภาพแวดล้อมโดยรอบของเขา และใช้ข่ายอาคมฝังมังกรในการปิดกั้นพื้นที่ ก่อนที่เขาจะประสานมือเข้าหากัน และทำให้ลำแสงสีดำมากมาย พุ่งเข้าใส่ร่างของศัตรูอีกครั้ง บุ้มบุ้มบุ้ม วิญญาณปีศาจได้แต่ส่งเสียงร้องออกมาอย่างน่าสังเวช ขณะที่มันปลิวออกไปไกลอีกครั้ง ตาย หลินเทียนได้ส่งเสียงออกมา น้ำเสียงของเขาฟังดูราบเรียบอย่างมาก ขณะที่กระบี่มังกรทั้งหลายได้พุ่งออกไปทั้งหมด พริบตานี้เองที่วิญญาณปีศาจได้ถูกกระบี่ทั้งหลายแทงจนพรุน และมีเลือดสาดกระจายออกไปรอบทิศทาง และได้แต่ส่งเสียงร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง มันได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียนด้วยสายตาที่หวาดกลัวเป็นอย่างมาก มนุษย์ตรงหน้าที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิพานเท่านั้น กลับดูเหมือนว่าสามารถฆ่ามันลงได้อย่างง่ายดายด้วยซ้ำ มันได้ส่งเสียงคำรามออกมา ก่อนที่มันจะพุ่งหายกลับลงไปใต้ดินอีกครั้ง มันจะโจมตีจากด้านล่างอีกแล้วงั้นหรือ เจ้าเต๋อได้หันมองออกไปรอบๆด้วยสายตาที่ระมัดระวังอย่างมาก แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตาม ครั้งนี้วิญญาณปีศาจไม่ได้โผล่ขึ้นมาอีกต่อไป ดวงตาของหลินเทียนพลันเป็นประกายเย็นเยือกออกมาทันที ระหว่างที่หันมองออกไปทางถ้ำด้านหน้า แล้วพูดออกมาว่า คิดจะหนีงั้นหรือ อย่าหวังไปหน่อยเลย เขาได้พุ่งออกไปและกระทืบเท้าลงไปที่พื้น ทำให้ลำแสงสีดำมากมายพวยพุ่งออกมาอย่างรุนแรง บุ้ม พื้นที่ที่อยู่ห่างไกลออกไปได้แยกออก ระหว่างที่ร่างของวิญญาณปีศาจได้กระเด็นออกไปไกล พร้อมๆกับเลือดที่กระจายไปทั่ว เมื่อเห็นว่าหลินเทียนกำลังเดินเข้ามาใกล้แล้ว มันก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่หวั่นเกรงออกมา พร้อมทั้งรีบกระโจนหนีลงไปใต้ดินอีกครั้ง เจ้าหนีไม่พ้นหรอกนา หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ พื้นที่ด้านล่างได้ถูกปกคลุมไปด้วยตาประทับมังกรทั้งหมดแล้ว ดังนั้นหลังจากที่เขาตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดิพานระดับที่แปดไปได้อีก ก็ทำให้ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มมากขึ้น และสามารถควบคุมตาสัญลักษณ์มังกรได้ดีขึ้นไปอีก จึงทำให้เขาลากตัวของมันกลับมาได้อีกครั้ง เขาได้ก้าวเท้าออกไปหามันอีกครั้งอย่างรวดเร็ว สิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายแบบนี้ หากว่าตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลได้แล้วก็ มันจะต้องไม่มีความเมตตาอย่างแน่นอน ดังนั้นแล้วถึงอย่างไรเขาก็ไม่สามารถปล่อยมันเอาไว้ได้ แม้ว่ามันจะเป็นสัตว์เลี้ยงแห่งสวรรค์ก็ตาม แต่หากว่ามันเดินเข้าสู่ด้านมืด ก็จำเป็นต้องฝังมัน ฟุบ กระบี่มังกรทั้งหลายได้ฟาดฟันเข้าใส่ร่างของมันจนกระเด็นออกไปอีกครั้ง แข็งแกร่งมาก นี่มันเหมือนดั่งทวยเทพก็ไม่ปาน เจ้าเตอและหลุยซงได้ส่งเสียงออกมา ณ ตอนนี้ผู้คนที่อยู่โดยรอบได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียนโดยสีหน้าที่ตกตะลึง ไม่เว้นแม้แต่เซี่ยชิงเฟิง หลินเทียนในตอนนี้อยู่ในเขตแดนจักรพรรดินภา แต่ว่ากลับสามารถไล่ต้อนวิญญาณปีศาจที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋า ท่านพี่หลินแข็งแกร่งมากๆ เซี่ยเสี่ยวหยูได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สรรเสริญเป็นอย่างมาก หลินเทียนที่อยู่ด้านหน้ายังคงแสดงสีหน้าที่ราบเรียบออกมา ขณะที่พลังทั้งหลายที่อยู่โดยรอบของเขาถูกดูดกลืนเข้ามา นี่จึงทำให้เขาสัมผัสได้ถึงพลังอันแข็งแกร่งอีกครั้ง เสมือนกับตอนที่อยู่ในสำนักหยูหัว และภูเขาฝังเทวะไม่มีผิดเพี้ยน ณ ตอนนี้เขาไล่ตามมันออกไปไกลมาก และไม่รู้เลยว่าไปโผล่ที่ไหนด้วยซ้ำ แถมแสงโดยรอบก็ยังดูสลัวสลัว ถึงแม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งก็จริง แต่ว่าเมื่อมองออกไปรอบๆแล้ว ระยะสายตาของเขาก็ไม่สามารถมองออกไปได้ไกลได้นัก เสียงกระบี่มังกรคำรามถูกส่งออกมาอย่างดัง ขณะที่อัดร่างของวิญญาณปีศาจจนกระเด็นไกลออกไป วิญญาณปีศาจได้ส่งเสียงดังออกมาด้วยร่างกายที่อาบไปด้วยเลือด และให้ความรู้สึกที่น่าหวาดกลัว มันหนีไม่รอดแล้ว เจ้าตือได้พูดออกมา เมื่อมองออกไปข้างหน้า เขาก็อดจะกลืนน้ำลายของตนกลับไปไม่ได้ เพราะว่านี่มันวิญญาณปีศาจที่อยู่ในเขตแดนเครื่องข้าวเจ้าแห่งเต๋า ซึ่งกำลังจะถูกฆ่าที่นี่งั้นหรือ ลำแสงสีดำที่พวยพุ่งออกมาข้างๆหลินเทียน ได้ก่อตัวขึ้นเป็นประกายมังกรที่มีความยาวกว่าสิบเมตร เขาไม่ได้พูดอะไรอีก และได้อัดพลังทั้งหมดลงไปในกระบี่เล่มนี้ ก่อนที่เขาจะโบกมือฟาดฟันออกไปตรงหน้า ทว่ามันเป็นตอนนี้เองที่ร่างกายของเขาได้สั่นสะท้านไปไม่หยุดหย่อน พร้อมกับรู้สึกขนหัวลุกจนอดสั่นไปไม่ได้ ไม่เว้นแม้แต่คนอื่นๆก็ด้วย ไม่รู้เลยว่าในที่ห่างไกลออกไปนั้น มีความมืดที่อยู่ด้านใน ที่มีดวงตาที่ดูลึกซึ้งและเย็นชาคู่หนึ่งได้ลืมตาขึ้นมา เสมือนว่าสามารถดูดกลืนได้ทุกสรรพสิ่ง ดวงตาสีน้ำเงินที่เหมือนจะสามารถมองทะลุทุกอย่างได้อย่างทะลุปุโป่ง ได้จับจ้องมาทางหลินเทียนและคนอื่นๆ กระบี่ของเขาได้ส่งเสียงปีแตกออกมา พร้อมทั้งแปรเปลี่ยนกลายเป็นแสงประกายระยิบระยับแทน เหงื่อของเขาได้ไหลท่วมตัวในทันที เพราะเมื่อต้องสบสายตากับดวงตาคู่นั้นแล้ว ก็ถึงกับทำให้เขาไม่สามารถกระดิกตัวได้ด้วยซ้ำ และก็รู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ออกไปทั่วร่างกาย เหมือนกำลังเผชิญหน้ากับมังกรยมโลก ที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับเขตแดนปรินิพพานตอนปลายไม่มีผิดเพี้ยน ผู้คนที่อยู่ข้างหลังของเขาเองก็ไม่ต่างกัน โดยเฉพาะเซี่ยเสี่ยวหยูที่มีระดับพลังอ่อนแอที่สุด นางเกือบจะหมดสติไป และแม้แต่พญานาคของเขาที่อยู่ในเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าก็ยังได้แต่สั่นไปไม่หยุดหย่อน ดวงตาสีน้ำเงินคู่นั้นได้หันมองมาทางเขาด้วยสีหน้าที่ไม่แยแสแม้แต่น้อย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสายตาแบบนี้แล้ว มันก็ทำให้หลินเทียนรู้สึกเสมือนว่าหัวใจของเขากำลังจะหยุดเต้นด้วยซ้ำ เขารู้สึกทรมานเป็นอย่างมาก เวลาได้ผ่านไปอย่างช้าๆ และหลายคนก็รู้สึกแบบเดียวกัน ว่าเวลามันผ่านไปช้ามากๆ แค่ลมหายใจเดียวก็รู้สึกเหมือนกับผ่านไปเป็นปีๆ และไม่รู้ว่ามันผ่านไปนานแค่ไหน ก่อนที่ดวงตาคู่นั้นจะปิดลงอย่างช้าๆ และหายไปในความมืดมิด นี่ทำให้หลินเทียนรู้สึกเหมือนว่าก้อนหินยักษ์ที่กำลังกดทับอยู่บนหน้าอกของเขาได้ถูกยกออกไป ทำให้เขาเกือบจะทรุดลงกับพื้น เจ้าตือหลุยซ่งและคนอื่นๆที่อยู่ด้านหลังของเขาเองก็ถึงกับหมดแรงเช่นเดียวกัน ไปจากที่นี่กัน เขาได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ไม่ใช่ว่าเขาหวาดกลัว แต่สัญชาตญาณของเขาทำให้เขาสุขุมต่อไปไม่ได้ ณ ตอนนี้ไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องกำจัดวิญญาณปีศาจเลยด้วยซ้ำ พร้อมทั้งรีบก้าวถอยออกไปจากที่นี่ เจ้าเต๋อและคนอื่นๆ ก็ได้แต่รีบพากันถอยออกไปด้วยร่างกายสั่นๆ ไม่รู้ว่าผ่านไปนานขนาดไหน ก่อนที่ทั้งห้าคนนี้จะหายตัวไปจากถ้ำแห่งนี้ แต่ก็ไม่ได้หยุดเท้าลงเพียงแค่นั้น เพราะพวกเขารีบพุ่งผ่านออกไป จนถึงช่วงที่มองไม่เห็นปากถ้ำอีก จึงได้หยุดเท้าลงด้วยเหงื่อที่ท่วมไปทั้งตัว และใบหน้าที่ซีดเผือด นะนั่นมันอะไรกัน หลุยซ่งได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ร่างกายของหลินเทียนเองก็สั่นสะท้านไม่หยุดเช่นเดียวกัน ดวงตาสีน้ำเงินคู่นั้น มันเท่ากับดวงตาของมนุษย์ไม่มีผิดเพี้ยน ทว่ากลับให้ความรู้สึกที่น่ากลัวถึงขีดสุด เหมือนกับว่าร่างกายของพวกเขากำลังจะสูญสิ้น และเขาก็พอจะคาดเดาได้ว่าเจ้าของดวงตาคู่นั้นจะต้องสามารถลบล้างทุกสิ่งได้อย่างง่ายดาย และมีเพียงแค่จีจิ้งหลิงเท่านั้นที่สามารถต่อกรกับมันได้ พวกเขาพยายามปรับลมหายใจของตัวเองกลับมา จนถึงช่วงที่ผ่านไปได้ประมาณร้อยลมหายใจ ก็กลับมาสงบลงดังเดิม รีบไปจากที่นี่กันเถอะ เขาได้พูดออกมา ปะ ไปกันเถอะ หลุยซงได้ส่งเสียงออกมา เจ้าเตอเองก็รีบยืนขึ้น เพราะเขาไม่อยากจะอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ณ ตอนนี้หลินเทียนได้ก้าวเดินนำพวกเขาออกไป ขณะที่เซี่ยชิงเฟิงคอยจูงมือของเซี่ยเสี่ยวหยูเอาไว้ การเดินทางครั้งนี้กินเวลาไปทั้งหมดประมาณห้าวันเต็มๆ และท้ายที่สุดพวกเขาก็ออกมาจากสถานที่แห่งนี้ได้ มันน่ากลัวมากเกินไปแล้ว ข้าจะไม่เหยียบเท้าเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ชั่วชีวิต นี่มันเป็นอาณาเขตปีศาจชัดๆ หลุยซ่งได้พูดออกมาด้วยท่าทางที่คอหด ข้าเองก็เช่นเดียวกัน เซี่ยเสี่ยวหยูได้พึมพำออกมา ดวงตาคู่สีน้ำเงินเมื่อห้าวันก่อน แทบจะทำให้ดวงวิญญาณของนางแตกสลายด้วยซ้ำ ซึ่งต้องใช้เวลากว่าสามวัน จึงจะดึงสติกลับมาได้ หลุยซงได้ปาดเหงื่อของเขาออกด้วยท่าทางที่ไม่ต่างกัน เซี่ยชิงเฟิงได้ลูบศีรษะของเซี่ยเสี่ยวหยูด้วยรอยยิ้ม ซึ่งเขาเป็นคนที่สุขุมและรอบคอบที่สุดรองลงมาจากหลินเทียน พวกเราแยกกันตรงนี้เถอะ หลินเทียนได้พูดออกมา เขาได้รับก้อนคริสตัลวิญญาณกว่าร้อยก้อนมาแล้ว และตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ว่าจะต้องไปที่ตำหนักความลับแห่งสวรรค์ เพื่อให้ผู้พยากรณ์ตอบคำถามเกี่ยวกับไปเฉียวและไปจีฉี